สวัสดีค่ะท่าน วันนี้ข้าน้อยก็ จะพามาปลูกนี่ค่ะ Philodendron เพิ่นเอิ้นอีหยังรู้ <laughs> มือใหม่ค่ะท่าน มือใหม่ Philodendron Pink Lady ไอหยังเพิ่นรู้ ข้อยก็บ่ฮู้หรอกท่านเลย อันนี้ด่างค่ะ อันนี้ด่าง ด่างแดง อ่า Philodendron อ่ะ ซื้อมันพี่น้อง ข้าน้อยสิปลูกมาเนี่ย ได้เลิกดีค่ะท่านเลย เยรูบิช svenska เนาะสวีเดนนะ <laughs> ค่อยค่อยฝึกอังกฤษเด้อพี่น้องเด้อ อ่า ข้าน้อยก็ฝึกอังกฤษค่ะท่านเลย ก่อนที่เราจะทำการปลูกเพาะชำ ข้าน้อยก็ซื้อมาได้ ประมาณสองอาทิตย์แล้วค่ะท่านสองอาทิตย์แล้ว ก็เอามาเพาะชำบ้านเรา เห็นปะ สามต้นค่ะท่าน มือใหม่เด้อค่ะเด้อ รากเต็มเลยค่ะ ถ้าทำผิดก็บอกเด้อท่านเด้อเตือนกันมั่งเด้อ วันว่างค่ะท่านวันว่างวันเนี้ย ป้าน้อยอยู่บ้าน ปลูกต้นไม้ เห็นบ่เจ้าเห็นบ่เห็นคือก็น้อยบ่ อืม กะว่าสีกระถางเดียวสามต้นเลยค่ะท่าน มือใหม่ค่ะมือใหม่ ทำผิดทำถูกก็อย่าว่ากันเด้อท่านเขียนมาบอกเด้อ ว่าเออทำผิดนะ แนะนำกันเด้อท่านเด้อ เราควรแนะนำกันนะคะ วันว่างกับของข้าน้อยท่านเด้อ ใช้ไม้ค่ะ มือใหม่ค่ะท่านมือใหม่หัดปลูก อืม สิโต เสาให้เล่าขึ้นเครื่องนะพี่น้อง อ้าวโทรศัพท์มานะพี่น้องเลย ว่าได้รับดอกเนาะ อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเลย ตื้อตื้อตื้อ ทางนี้ ข้างในก็สิปลูกค่ะท่าน ประมาณนี้เนาะ เบิ่งเด้อท่านเลยดูกันแลกันเด้อค่ะท่านเด้อ โทรศัพท์ก็โทรมาท่านเอ้ยรับบ่ได้ล่ะ นี่ก็ ผสมกันเรียบร้อยค่ะท่าน วันนี้เป็นวันดีว่าซั่น วันอังคารเนาะท่านเลย อืม Älskling, kan du hjälpa mig?
Ja, vadå?
Ja, kan du hålla så? Tack.
Varför ska du dubbla så?
Ja.
Varför då?
Ska lämna dem sidan.
Det räcker med en.
Ja.
Det räcker med en.
Mm. Mm. Så. Så.
Pressa till så det sitter kvar.
Ja. กระถางเดียวสามต้นนะคะท่าน แล้วก็เอาไม้เอาเอาหลักช่วยสองสองหลัก อืม
Titta.
แปลว่าโอเค อันเดียวก็พอก็ว่า <laughs> ก็น้อยก็กลัวเนาะ กลัวว่าน้ำหนักเขาจะแบบ กลัวมันล่มอ่ะนะ ก็เลยเอาสอง เอาสองนี่ก่อนท่าน สบายใจดี <laughs> มันจะได้รับน้ำหนักเนาะ อืม Pink Lady ว่าสันท่านเอ้ย ได้ Pink Lady อืม วันว่างกับสไตล์ไทย ไทยไลฟ์สไตล์นะท่าน <laughs> วันว่างวันว่างของคนไทยพี่น้องเอ้ยของข้าหน่อยนี่แหละ ซ่องข้าหน่อยกับ Thai Lifestyle Sweden นะ วันว่างนะท่าน
Är det era?
อืม วันว่างของข้าหน่อยสไตล์นี่แหละท่านเอ้ยเบิ่งเอา ยามว่าง ยามเฮ็ดงานก็เฮ็ดไปพี่น้องเอ้ย บ่ว่ากัน ทางใดสบายใจพี่น้อง ปลูกไป อีหยังมากมายกับชีวิตท่านเอ้ย ข้าน้อยก็เอาหินร่อง ร่องข้างล่าง
Det är alltså en fara att man får
ร่องข้างล่างแล้วก็เอาอัน เอานี่ล่ะร่องลงอีกที่เฮาอันหมักละท่าน เอาตาม
Right, y'all, welcome back to my world.
สูตรเพิ่นละข้าน้อยก็เบิ่ง YouTube ละท่านเอ้ย
Okay, so you guys can already tell my background is completely empty, and that's of course because I am
มือใหม่ เนาะ จักว่ามันสิ เป็นจังได
moving to Norway in the next week or so, depending on when this video is actually going to go out.
ท่านเอ้ย เบิ่ง เอา เบิ่งกันแลกกันท่าน เอ้ย
But you know, you'll see this background for the next few videos,
อืม
and then I'll be in the United States, so that's pretty exciting.
ดูกันแลกัน
Little model town. That's really cool.
ดูกันแลกัน ข้าน้อยก็เอาเปลือก
I don't, this is really reminiscent of something that I've seen in another video, and I don't know what I was watching, but it's just cool.
เอา เปลือกโอ๊ก เปลือกต้นไม้ นะผสม เนาะ
I like how they're like doing this little simulated attack with this,
กับประมาณเอาเด้อ ท่านเด้อ
uh, that's what we're seeing right now is like a little model city or a little model town.
แล้วแต่เนาะ ข้าน้อยก็ประมาณเอา
So I just love it. It's like a lot of effort put into it.
เอาแต่ละ
And again, the production quality just seems really good.
ส่วนนะมา ผสมผสานกันเบิ่งตาม YouTube นั่นล่ะท่าน อืมแต่ข้าน้อยเฮ็ดผิดก็ บอกเด้อท่านเด้อ
Here we go, tower getting messed with.
Vad händer?
เขียนมาคอมเมนต์เด้อพี่น้องเด้อ ก็ขอบคุณหลายๆที่ เข้ามาเบิ่ง
This is so cool, the lighting.
เนาะ สำหรับคนมักต้นไม้เนาะท่านเนาะ ข้าน้อยที่แรกก็บ่มักดอกต้นไม้ เฮ็ดแต่งานมันเป็นภาระ
Didn't have a real vehicle like that
ตอนนี้ข้าน้อยก็ได้วันว่างล่ะ
in the building.
Kan förutse framtiden, men
ก็เล ย บ่มีแนวเฮ็ดก็เลยมักต้นไม้บัดนี้ท่านเลย
försöker för att kunna förbereda och planera sin verksamhet
อยู่เฮียน ซื่อๆบัดนี้ เวลาว่างว่าซะ
är inte lätt och det märks kanske inte i populärkulturen.
เลยสิเฮ็ดบาดท่านเลย
<laughs> Okay.
ละ
Det var inte mindre än nittonhundranittiosju som den
Wasn't expecting that.
เอ๊
Is that real?
ปลูก
Kommer att bli av bränder, översvämningar, temperaturväxlingar och torka. Och i stora delar av övriga världen så kommer människor att tvingas att fly.
Areas of the island.
Det här är
That's pretty cool.
Grönland. Djupt under isen ligger något begravt.
A system of twenty-three trenches would be dug into the ice cap.
Okay.
På sextiotalet var det här U S A:s motsvarighet till Sovjetunionens
เพิ่นเอิ้น Pink Lady บ่
Huh.
Härifrån skulle amerikanerna kunna avfyra missiler på precis samma sätt som ryssarna från Kuba.
Philodendron Pink Lady เพิ่นว่า เออ
Okay. So did this actually happen?
Under isen byggdes delar av den enorma Kuba-anläggningen för att kunna bestyckas med vapen nog för att förinta
อี อีรูบิส Philodendron อีรูบิส
Holy cow.
Moskva flera gånger om.
อืม ตามนี้ท่าน
Men på grund av bland annat rörelser i isen och det hårda klimatet så la man ner projektet.
Okay, did not know that at all. I know like the U S, at least the U S Marine Corps has some vehicles and whatnot stored in in Norway, like in some underground tunnels and whatnot.
นี่ก็ย่านหลักมัน คน
I didn't know we had like stuff like this, especially in Greenland. I don't really know a whole lot about Greenland. I know Greenland is icy and Iceland is green, but I think people were saying whoever named Iceland was calling it
De här strategiska ubåtarna placerade. Och det här är ju en, en existentiell.
Så.
นี่ก็ สามสามต้น สองหลักค่ะท่าน ได้ <laughs> มือใหม่เนาะ <laughs> มือใหม่หัดทำค่ะท่านเอ้ย คอมเพนมาเด้อท่านเด้อผู้ใดเบิ่งข้าน้อยอยู่น่ะ บ่ว่ากันเด้อ มือใหม่เนาะ อันนี้ข้าน้อยก็ ยังบ่ได้ขยายพันธุ์เทียท่านเดี๋ยวถ้าเบิ่งเดี๋ยวข้าน้อยสิให้เบิ่งเนาะ นี่ไหม มูเจ้าเห็นบ่ อืม เนี่ย มูเจ้าเห็นบ่ ข้าน้อยก็ ขยายบ่ทันได้ขยายพันธุ์เพราะว่า เอาเรามากับโดนละท่าน เนี่ย ก็สิขยายให้เบิ่งว่า มื้อเอาเป็นวันว่างเนาะท่านเนาะ ว่าเฮาสิขยายพันธุ์ได้ส่ำใด สำหรับคนมือใหม่เนาะท่านเนาะข้าน้อยก็มือใหม่คือกัน อย่าว่ากันเด้อท่านเด้อ แต่ว่าก็ขอยินดีกับท่านที่เอ่อ ติชมเด้อค่ะติชมกันมาเด้อท่านเด้อเตือน เขียนเตือนข้าน้อยมานำ ข้าน้อยก็บ่ได้เก่งดอกท่านเด้อ กับเวลาว่างเนาะท่านเนาะ ข้าน้อยก็ เฮ็ดไป ตามมันล่ะท่านเด้อ
No to war.
นี่ก็ซื้อได้มา
And dissent against an Orwellian regime that is a very use of the word war. Protests continued over the weekend in Moscow, Petersburg, and more than fifty other cities across the country. Nikita went to yesterday's demonstration near the Kremlin. He'd hardly been there five minutes, he told me, before police arrested him.
อืม
I arrived and somehow managed to get through the cordon that had been put up around the Kremlin,
จังไหนบ่เห็นเงียนมัน บาดนี้
and I realized there were far more police officers than protesters.
<laughs>
And as soon as people arrive, the police detain them and then the police
จังได้สิเห็นเงียนมันละบาดนี้ ท่านเอ้ยมันคือ
It's difficult to say exactly how widespread these protests are. Most independent media have been shut down, and the police are skillful at making sure large crowds don't get a chance to congregate.
มันคือ ใจร้ายแท้ ซ่อน เงื่อนขนาดเลยท่านเอ้ ย
But an independent monitoring organization says there have been more than thirteen thousand arrests in the past twelve days,
อืม
with a record three thousand yesterday in Moscow alone.
จังไดล่ะบาดนี้
And the authorities seem to be playing with their
เอามุน อุ้ยปุ้ยคือสมผักละบาดนี้คือสมผักเสียนละท่าน
to discourage further protests.
What we see now is increased violence by the police.
มุนอุ้ยปุ้ยปานสมผักเสียน
For example, yesterday, some women were tortured in police stations in Moscow, I mean, really tortured. And the policemen, there is audio files of that, so there are just like real proof of that.
อื มอืม
We've listened to two of these recordings. Change of policy or some kind of palace coup. In other words,
ซื้อมาใหม่ท่านเด้อ
noise elsewhere in the Kremlin.
โอ้วนใส่จั่งใดละบาทนี่ <laughs>
They were as shocked as, as other people, and that's the weirdest thing. They don't feel responsible. They, they are just, they, they feel themselves like regular people who can, uh, regular people in Russia who cannot affect.
กันมันคน เนาะ
Uh, that uh, Vladimir Putin has no intention of stopping at Ukraine.
มันคน
He wants the Soviet Union back again.
อืม
Establish a no-fly zone.
โอ้
Well, joining us now is Mego Terzian. He is the president of Doctors Without Borders in France. He's joining us by phone.
อื ม
Uh, he just left the city of Odessa. Uh, thanks so much for being with us. I do want to ask you about the work you're doing, but first, as you know, the Ukrainian president says that Odessa could be the next target of the Russians. How concerned are you about uh, the safety of your staff, your own safety uh, there in the region?
แน่นแล้วท่าน อืม
Of course, uh, we are But at the same time, for the moment, we have no significant number of staff, uh, Médecins Sans Frontières in, in Odessa.
เนาะ เอาให้ท่านดูหน่อย
We were there
เอาให้ท่านดูหน่อย
for a couple of days to evaluate uh, the situation,
งามเด้เนาะ <laughs>
and all the need the aid that uh, we want to provide.
บ้านเฮาก็บ่ฮู้เด้อเพิ่นเอิ้นอีหยัง
Uh,
ท่านเอ้ย
this is the situation that uh, I am
ขน้อยก็มือใหม่ค่ะ ท่านเอ้
Well, tell us more about that, about the needs you're seeing uh,
ย มือใหม่
there and in other parts of Ukraine.
หัดขับมือใหม่นะคะ
Uh, we were hearing explosions uh, sometimes uh,
เดี๋ยวเราก็ รดน้ำค่ะท่านรดน้ำ
far uh, away from Odessa. Odessa, for the moment, is not attacked. Uh, but uh, the situation in the city is a war situation. You almost don't see any person uh, in the streets. Uh, the, the commerce, uh, the shops are almost closed. For me, ninety percent were closed. Uh, and when you talk with the two
ข้าน้อยก็ผสม ตามที่ดูใน YouTube ค่ะ
uh, primary hospitals that they are in charge to receive the wounded,
ท่าน แล้วแต่ตามขนาด เอา
uh, they are preparing uh,
ก็ลองมาดูนะคะท่านว่ามันจะเป็นยังไง
shelter to organize how they can respond to the possible siege of the of the city. Uh, and when you talk to, with the when you
Of the
The Ukrainian military fighting the much larger Russian invasion force has been able to kill hundreds of Russian tanks and armored vehicles using a handheld anti-tank missile supplied by the U S, according to a U S journalist who has been tracking the war in the East European nation. At least two hundred eighty Russian armored vehicles have been destroyed with the American Javelin missile, out of three hundred shots fired, journalist Jack Murphy said in an article quoting a U S special operations official.
อืม
That is a ninety-three percent kill rate. The Javelin, made jointly by Raytheon Missiles and Defense and Lockheed Martin, follow a flight path that hits targets from the top, where the armor is relatively weaker. Almost every tank armor is thicker on the sides, but the top is known to be weaker, and that is where the Javelin missile strikes. The Javelin can also be fired in a straight flight path mode, if needed. The first shipment of Javelins arrived in Ukraine in two thousand eighteen. The weapon systems, along with the training and sustainment program called the Total Combat Approach, totaling somewhere around seven.
So เสร็จแล้วค่ะท่าน เรามาดูกัน Pink ready.
Stäng av eller? Stäng av eller?
สวัสดีค่ะท่าน เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ จบแล้ว